นาเฮามันเฮ็ดมันโน่นมันปรับเฮ็ดนามันก็บ่พอสิได้ บาดนี้เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่
ครับ
ปลูกฟักทอง เอาบักฟักทองเอาล่ะก็คือมันดงน้ำหนัง
โอ้ เอามันสำปะหลังลงต่อเลยบ่ครับนี่
เฮาบ่ต้อง ต่อเลยบ่ต้องใส่ขี้ไก่ขี้กาเลยมันเนื้อมันน้ำมันเลย
โอ้
เออ <laughs> หมุนเวียนเลยก็มันน่ะก็คือ
ครับ แบบหมุนเวียนเลย
จบพุ่นน่ะถ้าเดือนกันยาตุลาพุ่นน่ะ
ครับ ครับผม บาดนี้เอาเอามันออกแล้วนี่พ่อก็พักดินก่อนบ่จั่งมาลงฟักทองต่ออีก
พัก พักเนี่ย
พักดิน
ปล่อยงัวเลี้ยงติละบาด
ปล่อยให้งัวเลี้ยงเขาซะก่อน
หน้านู่นๆนี่ตำออกให้เบิด
ครับ
มาเปลี่ยนแปลงเป็นฟักทองได้ตัวปีละแสนสองแสนอยู่ตัวได้
ครับผม ครับ
ๆอย่างบ่ได้อือลองเบิ่งแต่ว่าพ่อใหญ่นี่ลองเบิ่งมันคือ
โอ้ ครับผม
ตัวนี้เฮ็ดมาได้สิบกว่าปีแล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกครับ กับผมลุงสอนคนนอนนา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงสุดยอดแนวคิด การเฮ็ดเกษตรที่แหวกแนว จากพื้นที่นาโคก เพิ่นได้ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชแนวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้ดีกว่าทำนา มื้อนี้อยู่แปลงของพ่อบุญล่มคุณทอง บ้านหนองคู ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ครับพี่น้องก่อนอื่นก็มาพบกับท่อพ่อเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ ครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับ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 
พ่อครับ เริ่มปรับพื้นที่นาจากที่นาโคก มาปลูกฟักทอง มาปลูกพืชแนวใหม่ เซาเฮ็ดนา เริ่มเฮ็ดมาจักปีครับพ่อ
โอ้ยประมาณสิบกว่าปีนี่ล่ะ
อู้ เฮ็ดมาสิบกว่าปี เป็นจั่งใดครับพ่อ จากที่เรา ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาโคก มาปลูกฟักทอง ปลูกพืชอย่างอื่น ทดแทนการทำนา รายได้เป็นจั่งใดครับพ่อ ดีกว่าเฮ็ดนาบ่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดนา พอเฮ็ดมาข้างสวนยางแม่นบ่ก็ว่ามันจนเปลี่ยนแปลงน่ะว่ามันบ่ได้ทางไร่ก็ได้อยู่มันบ่ได้ต่อฟักทอง
จนเปลี่ยนแปลงเนาะ ครับ อืมมันบ่ได้เท่าฟักทอง
เออทางไร่มันได้อยู่
ครับ โอ้
แต่พอแต่แมว
ฟักทองที่ที่แนมเห็นตอนนี้ประมาณอยู่สี่ห้าไร่ล็อกนี่เนาะ
อ่า
ครับ อ่า ถ้าคิดเป็นรายได้นี่หลายปานใดครับพ่อนี่ครับ
ประมาณสิบตันอยู่หรอก
ประมาณสิบตัน
อ่า
ครับ โอ้ ถ้าปีใดราคาดีก็
อ่าก็คันโลละสิบบาทก็
ครับ
ก็คิดเอา
ครับก็เห็นเงินแสนอยู่เนาะพ่อเนาะแค่สี่ห้าไร่
<laughs> อ่า อ่า
โอ้ ครับก็ใครก็เฮ็ดนาพอได้ปรับเปลี่ยนมาเฮ็ด
เออก็ อ่า
อ่าฟักทองแทน อ่าปีหนึ่งเฮาเอาจักเที่ยพ่อลงจักรุ่นครับนี่
เอา
พื้นที่ตรงนี้ครับ
เอาเทื่อเดียว
เอาเที่ยเดียวบ่
อืม
โอ
เทื่อสองมัน้สิกูด
ครับบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ บ่ครับ
ครับเหมาะที่สุดคือช่วงเดือนตุลา
ก็เอา เอาบักฟักทองเอาล่ะก็คือมันลงนำหลัง
โอ้เอามันสำปะหลังลงต่อเลยบ่ครับนี่
เราบ่ต้อง ต่อเลยบ่ต้องใส่ขี้ไก่ขี้กาเลยมันเนื้อมันน้ำมันเลย
โอ้
เออ <chuckles>
ครับแบบหมุนเวียนเลย
หมุนเวียนเลยก็มันน่ะก็คือ จบพู้นน่ะถ้าเดือนกันยาตุลาพู้นน่ะ
ครับ ครับผม บาดนี้มันมันถ้าพอเอามาใส่หลังจากเอาฟักทองออกแล้วนี่สิปลูกเดือนไหนพ่อนี่หลัง
มัน
อ่า
นี่ล่ะปีใหม่นี่ปีใหม่
ต้นต้นปีใหม่นี่บ่
ปีใหม่
ต้นปีหกแปดเนาะปีนี้ก็ปีหกเจ็ดจะเบิดแล้วครับ
หกแปด เออ หลังปีใหม่ก็ใช้ได้นี่
หลังปีใหม่ก็ใส่เลย
เอาฟักทองออก
ครับผมบาดนี้พ่อปลูกมันสำปะหลังนี่ให้น้ำให้หยังอยู่บ่
บ่ บ่ให้หยัง
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
โอ้แบบว่าปุ๋ยอยู่ในนี่ฟักทองกินบ่เบิดเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยของ
เออขี้ไก่แต่ว่าเราก็ตำคูให้มันหาบซะกันบาดนี้
โอ้มาปรับปรับที่อีกแม่นบ่ครับพ่อ
ขยายขี้ไก่ ปรับที่อีกปรับ ให้มันเสมอ
ครับผมอืมรถก็รถเจ้าของเอง
รถเจ้าของก็เฮ็ดให้มันหมุนเวียน
ครับ ครับเฮ็ดให้มันหมุนเวียนเลย
<laughs> เออ
บาดนี้ไปไปขุดมันช่วงใดพ่อบัดนี้
ขุดมันก็ มันดินตัวนี้มันเป็นจากดินอมน้ำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
กะว่ามันเรามาดูแลมันจืดเราก็ขุด คันมันสิหึม
โอ้เฮาก็เบิ่งคือกัน
เบิ่งคือกันบ่แม่นว่าสิ
ปล่อยเลยตามเลย
เป็นมันปีบ่ได้เตยบ่ได้
<laughs>
กะว่าสิเราก็ฟ้าวขุด แต่ว่าหัวใหญ่เลย
ครับ โอ้ย
เออ มันเนี่ยมันมักขี้ไก่ขี้กา
ครับผมเอาเดี๋ยวขอคำว่าอัปเดตเบิ่งนี้เด้อพ่อเด้อช่วงขุดมัน
เออ
ประมาณเดือนเข้าพรรษาบ่
ประมาณอยู่หั้นได้บ่ได้ขนาด มันเน่าเนี่ยก็ยังได้สี่ห้าตันอยู่
โอ้ยครับผมเป็นตอนสอนเนาะ
มันก็ปีแล้วมันก็โลละบาทสี่สิบ
ครับผมอืม
จั่งว่ากำลังสิเริ่มลง
ครับ บาดนี้เอาเอามันออกแล้วนี่พ่อก็พักดินก่อนบ่จั่งมาลงฟักทองต่ออีก
พัก พักเนี่ย
พักดิน
ปล่อยงัวเลี้ยงติล่ะบาด
ปล่อยให้งัวเลี้ยงเขาซะก่อน
เออ <laughs> อา
โอ้ยพ่อเพิ่นก็เลี้ยงงัวนำเนาะทางนั้นโอ้ย
อา
ครับผมมีจักตัวล่ะพ่อ
ทั้งตัวเด็กตัวหยังตัวแม่มันก็ประมาณสิบตัวนี่ล่ะ
ครับประมาณสิบตัวครับงัวก็ปล่อยอยู่ในนี้
อา อา
ล้อมเอาไฟกั้นเลยลงลวดลงหยังครับ
เอาบักอือตัวมันงอๆแงๆตัวมันบ่ใหญ่ก็ให้งัว
เอาแม่นบ่พ่อ
เออ โอ๊ยอ้วนดี
บักอื้อหน่วยใดบ่งามก็เอาให้งัวบ่
ตัวใดบ่งามตัวเพิ่น เฒ่าแก่เพิ่นบ่เอา ตัวใดมันแมงมันหน่วยมันเบี้ยวมัน
ครับเป็นอาหารเสริมให้งัวอีก
ให้งัวงัวกินงัว โอ๊ย กินอ้วน
โอ้ยงัวอ้วนดีเป็นหยังบ่
โอ๊ย โพดมันน่ะ
ครับผมโอ้มีประโยชน์เนาะพ่อนี่
อืม
บ่ได้ถิ่มเลยโอ้ยผมก็นึกว่าแม่นหน่วยที่คัดถิ่มบ่เอาแล้วก็ถิ่มไปเลย
บ่บ่ได้ถิ้ม บ่ ให้งัว
เอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ได้อีก
ขายให้งัวเขา ขายให้เขา ให้งัวไปกินโลละบาทสองบาท
ครับ
โลละบาท โลละห้าสิบตังค์ก็ว่ากันไป
ครับผม ครับ โอ้ก็เป็นตัวอย่างที่อ่าสร้างรายได้ดีพอสมควรครับ พื้นที่ตรงนี้ที่พ่อเราก็เฮ็ดปรับเปลี่ยนจากที่นาครับมาเฮ็ดพืชหมุนเวียนอ่าถึงแม้นว่าอ่าราคามันบ่ดีแล้วก็หมุนเวียนกับฟักทองเนาะพ่อเนาะ
อ่า อ่า อ่า
ครับมันดีกว่าเฮาเฮ็ดนาปีละเทื่ออยู่บ่ครับพ่อ
แม่นว่า เราก็บ่ได้ลงทุนหยังดอกมันลงซื้อแต่ลำมันลำละบาทห้าสิบตังค์แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เราก็พอได้ไคกว่าบ่มี
ครับ
เออ ลางเทื่อบาดมันขึ้นมันก็ขึ้น
ครับผม
เศรษฐกิจมันแล้วแต่มันสิเป็นดอก
ครับ
ลางปีลางปีก็บ่เป็นลางปีก็เป็นโลละบาทสองบาทสามบาทก็มี
ครับผม ครับ
ก็พอได้ส่งหลานเรียนนี่ล่ะ
อ๋อ
ก็บ่ได้แนวพ่อก็บ่มีไผหาเนาะ
ครับ
กับยายพอได้กับลูกกับหลานมาแต่โรงเรียนจั่งได้มาเฮ็ดช่วย
อืม ครับผม
เออ ก็พอได้
โอ้ทั้งเบิดทั้งเบิดนี่จักไร่ครับพ่อดินที่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ
เทิง <coughs> รวมกันเบิดบ่
ครับผมพ่อ
รวมเทิงเฮ็ดนาเทิงเฮ็ดสวนนี่บ่
ครับผม
เทิงป่ายางนี่
ครับ
ฮ้วย เหยียบแปดสิบพู้นแหล้ว
โอ้เกือบแปดสิบไร่เหลือเฮ็ดนาจักไร่ครับพ่อประมาณ
ซาวกว่าไร่
ยี่สิบกว่าไร่
เออ
นอกเหนือนั้นไปจะเป็น
สวนฟักทองสวนยาง
ฟักทองแล้วก็ ครับสวนยางพาราครับบ้านที่อยู่อาศัยเนาะ
อ่า เออ บ้านอยู่อาศัย
ครับ
แต่ฟักทองนี่สิบกว่าเหยียบหาซาวเลยล่ะ
ครับผม ครับผม โอ้ยึดเป็นอาชีพหลักเลยแม่นบ่พ่อ
อ่าอาชีพ
คันหน้าฝนปลูกได้อยู่บ่พ่อตรงนี้ครับ
หน้าฝนบ่อยากให้ปลูกนะมัน
บ่อยากให้ปลูก
คันปลูกแล้วมันก็บ่ได้
ครับ
มันเฮ็ดยาก
ครับมันเป็นจั่งใด
แฉะ น้ำมัน ดินมันแฉะ
โอ้
เวลาฟักทองลงไปมันสิอยากเปื่อย
ครับผม
หาหยังรองอีก
ครับ
คันปลูกนี่ก็ปลูกให้มันดีดีดีที่สุดนี่คือปลูกหนึ่งตุลา
หนึ่งตุลา
เออ
หนึ่งตุลานี่คือคือเริ่มเตรียม
เตรียมเตรียมไว้เลย
แปลงหรือว่า
เตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อน
เออ อย่าไปคลุมเปียกเดะ คลุมเปียกมันสิดินแน่น
โอ้แม่นบ่ครับพ่อ
เออ เอาดินผงๆเนี่ยธรรมดานี่
ต้อง ดินผงๆคลุมไว้
คลุมไว้ซื่อๆ เราอยากปลูกยามใดก็ปลูก
โอ้เอาเมื่อเมื่อเราคลุมไว้แล้วถ้าฝนตกมาใส่นี่มีผลมีหยังบ่พ่อดินแน่นบ่
คัน บ่บ่มี บ่มีหยัง
บ่มีแม่นบ่ถ้าเราได้คลุมพลาสติกไว้แล้ว
คลุมไว้แล้วทั้ง ทั้งในสิบ่ สิบ่เปียก
โอ้
คันเปียกมันสิเฮ็ดทำให้บัก บักอึนี่เหลือง
ครับ
นาเรามันเฮ็ดมันโนนมันปรับเฮ็ดนามันก็บ่พอสิได้ บาดนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่
ครับ
ปลูกฟักทอง ปลูกข้าวมันก็บ่ได้เท่าฟักทอง เพราะว่ามันนาเรามันโนนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เราก็มาปรับปลูกฟักทองใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่
ครับ
บาดมันก็พ่อก็แต่กี้ก็คือกันนี่ล่ะ เฮ็ดข้าวก็บ่ได้ ก็เลยมาเปลี่ยนแปลงเป็นฟักทอง ก็พอได้อยู่ได้กิน ส่งหลานเรียน
ครับ
ก็พอได้ใช้แหน่ ก็เฮ็ดกับสองตายายนี่ล่ะหลานมาจากโรงเรียนจั่งได้มาเฮ็ดซอย
ครับ
เออก็เฮ็ดเท่าคุมื้อนี่ล่ะก็ว่ามันไคนั่นล่ะจั่งว่า หน้าโนนๆนี่ตำออกให้เบิด
ครับ
มาเปลี่ยนแปลงเป็นฟักทองก็พออยู่ได้ปีมันได้ก็ ก็ได้แหน่อยู่
ครับ
เออโลละสิบบาทสิสิบตันก็ได้แสนแม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับผม
เออก็พออยู่ได้อยู่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานเฮ็ดลองเบิ่ง
ครับ
คันบ่ลองมันก็บ่จัก
ครับผม
แต่กี้ผมก็ว่าให้เขา หรือไผสิมาซื้อผมว่า
ครับ
บาดนี้มันมาถืกเจ้าของก็เลย เขาก็ว่าให้ติละบาดนี้ <laughs> เขาก็ว่าว่าให้หมู่คือว่าอะไรเขาว่า
ครับผม ครับผม
มันบ่เชื่อเขาบาดนี้ก็ได้มาเฮ็ด ว่าก็สร้างเขาแล้วบาดนี้เฮาได้
ครับ
ว่าก็ยอมเขาว่าตัว
ครับยอมให้เขาว่าแม่นบ่
เออ <laughs>
มีทางขายบักอึเอาเงินเลยแม่นบ่บาดนี้
โอ้ย ปีมันพุกก็สิ ได้ตัวปีละแสนสองแสนอยู่ตัวได้
ครับผม ครับ
อย่างบ่ได้
โอ้ ครับ จั่งใดก็ดีกว่าเฮ็ดนาแม่นบ่ครับพ่อ
โอ้ยดีกว่า
ดีกว่าเรามาเฮ็ดนา
คัน เว้าก็สิบ่เชื่อบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง
ปีละเทื่อ ครับ
บ่ลองหลายก็ลองจักป๋อง
ครับผม
เออลองเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ลองเบิ่งมันคือ
ครับผม
จนเฮ็ดมาได้สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
เออ
ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากปลูกอยากหยังเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนี่เพิ่นขอเข้ามาเบิ่งมาขอความรู้ความหยังก็มาเบิ่งมาหยังได้อยู่บ่ครับพ่อ
โอ้ยสะดวก
ครับ
บ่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 แพงแฮงอยากให้ลูกหลานให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือลูกหลาน
ครับ อืม
ให้เฮ็ดคือกันนี่นะเพราะว่าเฮาก็อาชีพเฮาชาวนามันก็พอปานนี้ล่ะ
ครับผม
ทำเกษตรกรนี่ล่ะ
ครับ
เอาฟักทองแล้วก็ปลูกมันคันมันหน้าโน่น
ครับ
คันหน้าดงก็บ่แนะนำปานใดมันได้ขวดไว
ครับ โอ้
มันได้ถอน
ครับ ดิน
ถ้าหน้าโน่นคือผู้ใหญ่กะว่ามัน สิ อันนี้ก็เอาขวดออกคันมันเหิม
ครับ ครับผม
มันบ่คือดินน้ำไร่น้ำพุเขา
ครับ
มันตกมาแหน่มันก็อมน้ำตัวละดินทราย
ครับ
อ่าจั่งใดก็ ให้ลูกหลานเฮ็ดลองเบิ่งคือพ่อใหญ่เบิ่ง
ครับผม เอามื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อบุญล้มคุณทองเนาะ
อ่า ครับ
ครับ ที่เพิ่น อ่า แนะแนวทางครับเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับพี่น้องสำหรับเกษตรกร
ครับ ครับ อ่าชาวนาเฮานี่ล่ะ
ผู้ที่ ครับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาครับสำหรับผู้ที่
อ่า
อ่ามองหาว่า สิเฮ็ดอิหยังดีหลังจาก อ่าเฮ็ดแต่นามาทุกปีครับก็มีแต่ขาดทุนเนาะพ่อเนาะ
โอ้ อา
ครับชาวนาบ่มีหยังคิดต่อคือรอแต่เงินค่าเก็บเกี่ยวจากทางรัฐบาลครับ
อา อาเท่านั้นแหล้ว
มาซอยเหลือครับปีนี้เพิ่นซอยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ลดจำนวนพื้นที่ลงมาจากยี่สิบไร่ก็เหลืออยู่คนละสิบไร่ครับพี่น้องขอบคุณอีพ่อได้หลายเด้อครับเด้อครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ที่พามาชม อ่าสวนฟักทองแล้วก็ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับครับครับ ครับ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 